สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ ACONATIC นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ ACONATIC AN เก้า สอง สาม บี ดี พี นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับชื่อรุ่นนะครับ ACONATIC AN เก้า สอง สาม บี ดี พี นะครับเป็นเครื่องเล่นอ่าเครื่องเล่น Blu-ray Disc รองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิตินะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมีโลโก้บ่งบอกว่ารองรับระบบภาพ สาม มิตินะครับหรือ สาม ดี นะครับ ยี่ห้อ ACONATIC นะครับคุณผู้ชมครับรองรับระบบภาพ สาม ดี เสียบ ยู เอส บี ชมไฟล์ภาพยนตร์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับว่ามีช่องต่ออะไรบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมกำลังเสียบไว้อยู่ก็คือช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ coaxial แล้วก็ optical นะครับ มีสายครบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เสียบสายแลนนะครับ ในส่วนสองของตรงนี้ก็จะเป็นช่องต่อ component นะครับ component ประกอบไปด้วยแดงแล้วก็ฟ้าแล้วก็เขียวนะครับคุณผู้ชมครับ แดงฟ้าน้ำเงินหรือว่าเขียวนั่นเองข้างบนนี้นะครับ component ข้างล่างก็เหลืองแดงขาวนะครับ ก็เป็นช่องสัญญาณ เอ วี นะครับ เส้นสีเหลืองก็สัญญาณวิดีโอเอานะครับ แล้วก็แดงขาวก็ระบบเสียงนะครับสเตอริโอสอง channel นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นช่องต่อ เอ ซี สาม ห้าจุดหนึ่ง สำหรับแอมในรุ่นเก่าๆที่ยังไม่มี Optical หรือ Coaxial นะครับ ก็ต่อช่องต่อคู่หน้าแล้วก็ center แล้วก็ surround เลยนะครับ คู่กันเลยนะครับ คู่หน้านะครับ คู่หน้าคู่กัน สอง คู่แล้วก็ซับวูเฟอร์นะครับ คู่กับ center นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ก็จะมี surround นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็คู่หน้านะครับ คุณผู้ชมครับช่องต่อมาอย่างครบครันเลย ตัวนี้ไม่มีรีโมทมานะครับ คุณผู้ชมครับ ท่านใดอยากจะซื้อไปนะครับ ถ้าท่านใดซื้อไปจะต้องไปหารีโมทเอาเองนะครับ ย้ำนะครับ เครื่องนี้ไม่มีรีโมทนะครับ คุณผู้ชมครับ ขายเครื่องรีวิวให้ดูแบบไม่มีรีโมทนะครับ คุณผู้ชมครับ แต่เครื่องอ่านแผ่นได้ปกติแน่นอนนะครับ อ่านแผ่นก๊อปได้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ ACONATIC นะครับ เป็น Blu-ray สาม ดี เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ รองรับระบบ สาม ดี ครับ คุณผู้ชมครับเอาละครับ ผมจะกดปุ่ม power นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมา มีคำว่า hello ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่แผ่นเข้าไปทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ ACONATIC ตัวนี้นะครับ ไม่มีรีโมทมานะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้คำว่า Hello หายไปก่อนนะครับกำลังโหลดเครื่องขึ้นมานะครับเอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับก็เปิดกดปุ่มเอาถาดออกมาได้เลยนะครับ มาทดสอบด้วยแผ่นเพลงนะครับ ซี ดี Audio กันนะครับ ไม่มีรีโมทจะต้องกดที่เครื่องทุกแผ่นเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีรีโมทนะครับ มาดูกันนะครับว่า ACONATIC อ่านแผ่นดีไหมนี่ครับคุณผู้ชมครับ แม่อ่านแผ่น ซี ดี Audio แบบ อัตโนมัติด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเห็นไหมครับผมยังไม่ได้กดเลยนึกว่าจะไม่เล่นอัตโนมัตินะครับ นี่ครับเล่นแผ่น ซี ดี Audio นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับให้พอเล่นแผ่นให้อ่านแผ่นให้รู้ว่า มันอ่านแผ่นก็พอนะครับคุณผู้ชมครับฟังนานๆติดลิขสิทธิ์อ่าต่อไปเป็นแผ่น วี ซี ดี ครับคุณผู้ชมครับ วี ซี ดี ภาพยนตร์นะครับ มาดูกันครับถ้าตัวเลขนับนี่ก็แสดงว่าอ่านเลยนะครับถ้าตัวเลขไม่นับก็ ไม่อ่านนะครับคุณผู้ชม อ่าดูตัวเลขนับเลยครับก็อ่านอัตโนมัติครับ
ว่าไง
นี่ครับ
เหลียโต้พูด รู้เบอร์ฉันได้ไง
นี่ครับสุดยอดครับ
ฉันออกจากคุกอะ แกออกมาแล้วนี่ ฉันอยู่โรงงานร้าง
แหม่สุดยอดครับคุณผู้ชมครับอ่านแผ่นดีเยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า ACONATIC สามดี
แกต้องการอะไร
Blu-ray Disc ตัวนี้ครับอ่านแผ่นดีเยี่ยมมากๆครับอ่านไวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ฉันอยู่กับตำรวจ ข้อเสนอ
เอาละครับ วี ซี ดี ผ่านไปนะครับต่อไปเราก็มาทดสอบใน แผ่น ดี วี ดี กันนะครับคุณผู้ชมครับ เอ็ม พี สาม เล่นได้นะครับแต่ผมจะไม่ใส่ลองนะครับเพราะว่ามันไม่มีรีโมทที่จะกดเลือกโฟลเดอร์นะครับแต่อ่านได้ปกติแน่นอนนะครับสำหรับ เอ็ม พี สาม นะครับ ผมจะทดสอบ ซี ดี Audio วี ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray Disc นะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่ครับอ่านได้ปกตินะครับอ่านแผ่นไวด้วยนะครับสำหรับยี่ห้อ ACONATIC ครับแหมสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชม ถือว่าอ่านแผ่นได้ไวอ่านแผ่นได้ ดีเยี่ยมมากๆครับคุณผู้ชมครับ ไม่ธรรมดาครับยี่ห้อนี้รองรับระบบภาพ สามดี ด้วยมีช่องต่อ เอ ซี สาม ห้าจุดหนึ่ง ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เอาละครับให้ทุกท่านได้รับชมกันว่าเล่นได้อ่านแผ่นได้ปกติแน่นอนนะครับคุณผู้ชมต่อไปก็ เป็นแผ่น Blu-ray Disc นะครับคุณผู้ชมครับมา มาทดสอบด้วย Blu-ray Disc กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันครับว่าการอ่านแผ่น Blu-ray Disc นั้นจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้า ACONATIC BLU-RAY ทรีดี ตัวนี้นะครับ ACONATIC BLU-RAY DISC PLAYER ทรีดี นะครับหรือว่า Blu-ray Disc สาม มิตินะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันนี่ครับอ่านแผ่นดีทีเดียวครับคุณผู้ชมสุดยอดมากๆครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับเจ้า ACONATIC ตัวนี้ ใส่แผ่นเข้าไปนี่อ่านไวทีเดียวครับคุณผู้ชมครับดูครับ อ่านแผ่นไวมากๆครับคุณผู้ชมครับ ACONATIC ตัวนี้สภาพสวยด้วยนะครับพลาสติกตรงนี้เนี่ยห่อหุ้มอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมดูสติกเกอร์ตรงนี้นะครับยังไม่มีรอยแกะเลยนะครับถ้าสติกเกอร์ตรงนี้ ยังไม่มีรอยแกะนะครับคุณผู้ชมนั่นก็แสดงว่ายังไม่ได้ผ่านการซ่อมเลยนะครับสติกเกอร์เขาแปะไว้นะครับตรงนี้ ของซื้อมาตามบ้านนะครับคุณผู้ชมครับสภาพดีทีเดียวครับ อ่านแผ่นดีเยี่ยมมากๆครับสำหรับเจ้า ACONATIC BLU-RAY DISC PLAYER ตัวนี้นะครับ นี่คือ ACONATIC สาม ดี Blu-ray นะครับ หรือว่า ACONATIC สาม มิตินะครับ คุณผู้ชมเป็นรุ่น ACONATIC AN เก้าสองสามสาม บี ดี พี นะครับ ชื่อรุ่นนะครับนี่ครับ ชื่อรุ่นก็ใต้ตัวหนังสือสีแดงๆนี่เองนะครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า ACONATIC BLU-RAY DISC PLAYER ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับ
ก็ต้องใช้ชีวิตให้มาดู
ทำการเสนอขายแบบไม่มีรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ
ในแต่ละวันต้องค้นหาหาจุด
ขายในราคาหนึ่งพันห้าร้อย
รอด
บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เดี๋ยว
รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ศูนย์แปดหนึ่ง
เออ ไม่ใช่นกพิราบหรอกไม่ไม่ไม่มีแต่ช่างในคนนี้
ห้าแปดห้าหนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ
จริงฉันไม่ได้มีปัญหากับฝูงนกหรอกนะ
สวัสดีครับ